สวัสดีพี่น้องครับสุขุมสุขวันมื้อนี้ ได้ หูหมูครับพี่น้องหูหมูครับส้มตำบักหุ่งยามมื้อแลงนะครับ มากินแซ่บๆนำกันคึดอยากตำบักส้มยามมื้อแลงคือเก่านะพี่น้องตำบักหุ่งนี่ เอาถิ่มบ่ได้ครับ มาพี่น้องมาคุยคำใหญ่ๆนำกันหมด เบิ่งนะ นัวครับ มามาพี่น้องมา นะครับคุยกับตำบักหุ่งนี่ว่าเข้ากันครับ หูหมูย่างครับ ตัวผู้ก็กรอบ มาครับจับๆ โอ้ตำบักหุ่งกับเผ็ดได้ใจครับพี่น้องครับ ของแซ่บ มันเป็นแบบผักอย่าง
ผักหยังก็
ผักกาดหินกัน
มันคือวาซาบิบ่ คือกันเลยแม่นบ่
ออกแบบนินๆ <laughs> วาซาบิ
วาซาบิแทน วาซาบิแห่งอีสาน
ไป หูหมูย่าง
หูหมูหรือหนังงัวกันเนี่ย
หูหมูครับตัว มันเหนียวจังหน่อย ไปหูมัน เป็นอย่างมากซื้อมากครับบ่ได้เฮ็ดเองนะครับ
คือเหนียวปานนั้น แซ่บแซ่บ แซ่บที่สุดเลย
บ่แซ่บไปหาหมอ
อันนี้ก็เหนียวซะเหลือเกิน กัดแทบบ่เข้า
อย่างมันแบบเหนียว หมอห้ามนี่ หมอห้ามบ่ให้กินหมูพะนะ ห้ามบ่ฟังหรอกพี่น้อง แนวมันแซ่บ แนวใดแซ่บกินโลด มันจะไปไหน เนี่ยพี่น้อง แซ่บ